สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ ตุลาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับเนาะวันนี้ก็มีลาวพัฒนานะครับ ก็สำหรับแนวทาง ให้ เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม ลาวพัฒนาตอนนี้ก็จับทางยากนะครับเนาะจับทางยาก เอาใจพี่เขายากพี่เขาจะไปยังไง บางทีก็ออกตัวเดิมนะครับเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลยบางทีพี่เขาก็ กลับไปกลับมานะครับเนาะ จับทางไม่ถูกนะครับ เพราะว่าวันนี้จับทางถูกนะครับเนาะวันนี้ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะเหมือนเดิม ธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับ ชมต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ของสวยๆงามๆนะครับเนาะท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆ ลมพัดเย็นๆนะครับเจริญหูเจริญตา นานๆมองหน้ากันนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อเน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับเหมือนเช่นเคย แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะถูกผิดก็เข้ากันไปเหมือนเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นน้อยลาวไทยนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง หรือไปเปรียบเทียบกับ อาจารย์อื่นๆเซียนอื่นๆก็ได้ครับเนาะว่าใกล้เคียงกันไหมเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไหมก็ประมาณนี้ ถ้าชอบค่อยจัดนะครับถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ดูผลก่อนนะครับเนาะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เลขหกตัวนะครับ มีสี่หก ห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด สี่หกห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดพี่เขาก็เบิ้ลนะครับเนาะ งวดก่อนพี่เขาออกสองศูนย์ล่างศูนย์สองบนก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะวันนี้พี่เขาห้าหนึ่งล่าง บนก็เจ็ดเจ็ดนะครับ สามตัวก็หนึ่งเจ็ดเจ็ด ห้าหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดแนวทางบ่าวสารคามไม่มีนะครับเนาะ ห้าหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด บ่าวสารคามให้เด่นเก้าเด่นศูนย์นะครับ คนละเรื่องเลยครับเนาะ คนละเรื่องเลย ห้าหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด เด่นเก้าเด่นศูนย์ก็หมดทางลุ้นเลยครับเนาะถ้าพี่เขาออกแนวนี้ ไม่มีเจ็ดไม่มีหนึ่งไม่มีห้านะครับเนาะห้าก็เป็นเก้าห้านะครับศูนย์ห้า พี่เขาออกห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปไม่ถึงอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะเราศูนย์ห้า ถ้าหนึ่งห้าก็เต็มเต็มนะครับเนาะถ้าหนึ่งห้า พี่เขาเป็น ศูนย์ห้านะครับเสียดายครับเนาะเสียดาย ถ้าเด่นเก้าเด่นหนึ่งก็เต็มเต็มแน่นอนไม่เหลือครับเนาะตรงๆเลย ก็ประมาณนี้ครับเนาะก็วันนี้แก้ตัวใหม่ครับเนาะจะเป็นยังไง จะจับทางได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับวันที่สามสิบตุลาคมปีหกเจ็ด ก็สะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปคนเราแคปเหมือนเดิม ก็อย่างที่เคยบอกนะครับเนาะถ้าใครสะดวกจด ผมขึ้นโพยให้นะครับเนาะถ้าจดไม่ทันก็ กดหยุดคลิปนะครับจดได้เลย สำหรับคนที่สะดวกจด คนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะขึ้นเลยแคปทุกคลิปนะครับไม่ใช่ว่าอ่านให้ฟังอย่างเดียวนะครับเนาะพยายามฟังให้จบนะครับฟังให้จบ คนสะดวกจดก็กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับถ้าเราไม่กดหยุดคลิปมันจะไหลไปเรื่อยจดไม่ทันนะครับเนาะก็ประมาณนี้ ก็วันนี้เด่นหนึ่งเด่นสองนะครับลาวพัฒนาวันนี้วันที่สามสิบตุลาคมปีหกเจ็ดวันนี้วันพุธนะครับ ต่อจากฮานอยก็เมื่อเช้านะครับเราลงฮานอยไปแล้ว ก็สายๆมาก็จะเป็นลาวพัฒนานะครับทีนี้ ให้คอตำลาวไว้เป็นแนวทางเหมือนเดิม วันนี้เด่นหนึ่งเด่นสอง จับคู่ หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองห้าสองหก สองเจ็ดสองแปด ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นหนึ่งเด่นสองจับคู่ หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองห้าสองหก สองเจ็ดสองแปดนะครับแปดคู่ <coughs> แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่หนึ่งหกหนึ่งแปดแล้วก็สองหกนะครับ หนึ่งหกหนึ่งแปดแล้วก็สองหก เน้นให้สามคู่นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวมีให้ลุ้นเหมือนเดิมสี่ชุดนะครับ ก็มีศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ดนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ให้เน้นไปที่ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งสองหกนะครับสามชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะ ทั้งชุดสองตัวก็ชุดสามตัวนะครับใครชอบก็จัดไปครับเนาะ จัดไปเป็นแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็หวังว่าวันนี้จับทางได้นะครับเนาะหวังว่าจับทางได้ ดูที่จะแก้มือได้ไหมหนูยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งนะครับเนาะก็ประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ท้ายคลิปนะครับสำหรับคนงบน้อย ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะ สามคู่ จัดไปครับเนาะพอได้ลุ้นกับเขา ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นครับเนาะลุ้นก็ลุ้นไม่มั่นต้องมีติดไปรวมนิดนึงนะครับ ลุ้นปากเปล่าถ้าออกมาก็ได้ปากเปล่านะครับเนาะ เสียโอกาสเลย ก็ติดไปรวมนิดๆหน่อยๆได้นะครับเนาะ ตัวเน้นที่ผมเน้นให้จัดไปวันนี้ชอบที่สุดนะครับในสามคู่นี้ แต่ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยนะครับเนาะเลือกคู่อื่นได้เลย นอกจากสองหกมีสองเจ็ด สองห้า หนึ่งแปดก็ว่ากันไปนะครับเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับเนาะว่ากันไม่ได้นะครับเนาะชอบคนละแบบ แต่ถ้าไม่มีตัวชอบเลยครับเนาะก็ข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะ รอวันต่อไปนะครับเนาะรอวันศุกร์ ลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ ใจเย็นๆครับเนาะ ไม่วันไหนไม่มั่นใจก็ไม่ต้องขึ้นเวทีครับเนาะรอไปก่อนก็ได้ วันไหนมั่นใจค่อยขึ้นเวทีประมาณนี้ ก็ครบถ้วนครับเนาะครบถ้วน สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ รอบสองทุ่มแล้วครับเผื่อมีคนใหม่เข้ามา ลาวก็มีลาวหลายอย่างครับเนาะลาวนู่นลาวนี่ ลาวพัฒนารอบสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับเนาะรู้เรื่องนะครับเนาะจะออกหมู่ออกจ่า จะเป็นหมู่เป็นจ่ารู้เรื่องทันทีนะครับก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะทุกคนเฮงรวยๆส่วนฮานอยลงไปแล้วนะครับเนาะใครไม่เจอก็เลื่อนคลิปดูนะครับเลื่อนคลิปดูถ้าใครหาไม่เจอนะครับเนาะ กดเข้าไปในช่องครับเนาะกดเข้าในช่องก็เลื่อนหาดูเจอแน่นอนนะครับเนาะ เจอแน่นอนบางคนบอกไม่เด้งเลยแอดมีทักมีพิมพ์เข้ามาหลายคนแล้วว่าไม่ไม่เด้งเลยไม่เห็นเลย เข้าหาในช่องได้เลยครับเนาะพิมพ์นะพิมพ์เข้าในช่องเข้าไป กดตรงรูปคนนะครับเนาะเข้าไปเลยเลือกดูเลยมีทุกคลิปนะครับเนาะก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้คลิปนี้ครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ